มาครับเทพเจ้าซินหรือซิกเนี่ยแหละมาขึ้นนะครับ เม็ดไปครับ ขนขึ้น จอว่าย ดันครับน่าจะเป็นมาขวาเอามาเทียมเว้ยเฮ้ยแม่งโหเดี๋ยวต้องปรับแผนใหม่เลย โดนมาเทียม เฮ้ย มาเทียมสลับแม่เจ้า คุณหนีไปทางด้านนู้นเหรอ ส่งเม็ดไปไล่ล่านะครับส่งเม็ดไปไล่ล่าคุณเฮ้ยพี่เขากินเราเลยว่ะท่านผู้ชม กินครับ กินครับ เฮ้ย ทำอะไรวะเนี่ย ต้องกินว่ะท่านผู้ชม กินเข้าไป เสียหาย ทำเราเสียหาย ทำอะไรวะ อยากจะกินไอ้เม็ดตัวนี้จังอ่ะดันขึ้นไป ไอ้เม็ดตัวนี้แม่งพลิ้วจังเว้ย ดันขึ้นไป ไปครับเตรียมลูกกินเรือ อ้าวพี่ไม่ดูเลย กินกันไปครับ โดนเป็นหนึ่งดอกไปเรือไปอีกลำหนึ่ง ไปครับ ทำอะไรวะจะมาแยง ตานั้นเอาเลยเอาเลยอยากทำอะไรทำไปเลย มาพี่โดนแล้ว กินนะผม ไปครับ เอ้ย มาใจร้าย ทำอะไรอ่ะพี่จะเอาผมไม่ได้อ่ะ ถ้าทางกำลังจะอารมณ์เสียเพราะว่าเราไปกินเรือเขานั่นเองนะผู้ชม ไปเบียร์ขึ้นไป ดันขึ้นไปครับ กินครับผม โอ้ไปครับซ้อนกำลงพลัง รวมพลังเซนไซย่า ดันขึ้นไปให้หงายก่อนดีกว่า เดี๋ยวเขาจะต้องทิ่มโคนลงมา ทำอะไรพี่แยงแม่งก่อนเลยโคนซ่านัก ดันขึ้นไป กินเลยเว้ยกินครับ หนี ลุกเข้าไปครับ ไปครับ ทำอะไรมาจะทำอะไรวะ มาจะทำอะไร เฮ้ย ลุกเข้าไปครับ ตายแบบวะเดี๋ยวหนี เฮ้ยเอาเม็ดมาอุดเว้ยตบโคนหน่อยดีวะตบเลือดหน่อยดีวะ แบบนั้นท่านผู้ชม อ่ะจ่อไว้จ่อไว้ ตบโคนหน่อยครับตบโคน เฮ้ย เขาจะมาลุกล้นแล้ว ดันขึ้นไป นี่ เขาจะมากินโคนเราแล้ว เดี๋ยวรอจังหวะนิดนึงรอจังหวะ ครับแต่ผมกำลังคิดว่าผมจะจัดการเขายังไงดี ถอยนิดนึง เฮ้ยจังหวะมาแล้ว แบบนะท่านผู้ชม จังหวะมาแล้วท่านผู้ชม โถไม่ทัน แต่ว่าเขากระโดดที่เดิมไม่ได้อะ ไม่ทันแต่ฉันก็จะกินฉันหิว ลุกเข้าไปครับหนีไปไหนครับ แต่แป๊บนึงนะขึ้นลำไกลๆครับขึ้นลำไกลๆ <laughs> ไปครับ คุณก๊อต ก็โดนเราเล่นไปเมื่อกี้นะครับเขาขอร้องอีกรอบหนึ่งไป เราต้องให้โอกาสครับ ครับ ขึ้นไปครับ คุณหนีอ้าวคุณหนีไปฝั่งนี้แล้วเว้ย คุณหนีไปฝั่งนู้นแล้ววะ ม้ามังกรไล่ล่าครับหนีไปฝั่งนี้ต้องม้ามังกร เท่านั้น บายดันขึ้นไปเฮ้ยแม่งกินเลยเว้ย โคนมาทำไมดันขึ้นไป โคนมาทำไม โยก กินแม่งเลยดีไหม ทิมแม่งก่อนเลยดีกว่าโคนเนี่ย ทิมโคนแม่งเลยดีกว่านี่ ให้กินเว้ยกินเข้าไปครับ กินครับผม ไปครับเตรียมกินเตรียมลูกกินเรือ ฉันลุกกินเรือก่อน กินครับให้เขาเลือกว่าจะเก็บเรือหรือว่าจะเก็บมาไว้ทำลูกตัวนั้น ฉันลูกตัวนั่นเหรอลุกเข้าไปก่อนหนึ่งทีครับ กินครับ มาหนีไปไหนนะ มาหนีไปไหนวะ หนีไปตานั่น นั่นขึ้นไปหนึ่งตานะครับ ไม่ให้กินหรอกครับ ไปครับ แลกกันดีกว่าครับมา แลกกันเลยดีกว่า ไปครับผม กินโคนไว้เฮ้ยเขาจะกินโคนแล้ววะ แล้วก็จะลุกกินเรือเราด้วย แบบนั้นท่านผู้ชม ไงดีนะ ไปครับ ตานี้ดีกว่า เลือกเอาเลือกเอา อยากจะลุกกินเรือให้มันลุกกินตรงนี้ครับ กินโคนรู้อ้าวลุกกินเรือเขาเลือกที่จะกินเรือนะครับก็โอเค ไปครับกินไปเลย กิน จริงๆเขาน่าจะกินโคนนะท่านผู้ชม ไปครับผม ดันเบี้ยนไป ขึ้นไปครับ กินครับผม เฮ้ย ตีสนิทเว้ย งั้นก็เสร็จดีครับงี้ตีสนิททำไมเขาฆ่าตัวตายนะผู้ชม ฆ่าตัวตายนี่หว่าเสร็จมาคุณเจ็ดฐานะแต้ม1,900ไปครับ ไปครับ ไปครับ เรือไป เบียร์ขึ้นครับ กิน ขุน ม้วน ขนขึ้นครับ ขนขึ้น เบี้ยไปครับ ดันขึ้นไปเลย โอเค ไปครับมา ไปครับเม็ด ไปครับมา ดันขึ้นไปครับ ไงพี่ดันเปล่าดันลงมา ดันมาครับ ดันขึ้นไป กิน เฮ้ยวนไปทางด้านนู้นเว้ย อ่ะมา โยกตรงนี้นิดนึงดีกว่า เขาลงมาไม่ได้นะมามันผูกอยู่ท่านผู้ชม ผมดันเลยแล้วกันนะครับ เนี่ยดันมาเปล่า ดันหรือกินดันหรือกินไม่สนใจไม่สนใจ ไม่สนใจงี้เราก็ต้องกินแล้วล่ะครับ ไป ไปครับ ไปครับ กินตัวนั้นเหรอ ถ้าเรากินตัวนี้ก็ได้ กินเลยครับ ไม่ต้องกินอะไรเยอะ เอามากินหรือ ไปครับม้วน ไปครับ ปรับโคนนิดหน่อย ไปครับ ดันโคนขึ้นไป โอ้เอามาบังเว้ย ไปครับต่อมาครับ กิน ไปครับมา นี่ครับผม เฮ้ยโคนหนีเว้ย ป่ะหมุนนิดนึง มาปรับหน่อยครับ มาดกขึ้นไปเลย ไปครับซ้อนใหม่ เพื่อพลาดขึ้นมาแล้วเดี๋ยวยุ่งวุ่นวาย ไปแล้วนี่ทางนี้ดีกว่า ลุกเข้าไป ไปครับโคน กินครับผม กินครับ ดันขึ้นไปครับ ดันขึ้นไปครับ นี้ ต่อโคนนะ กินดีครับ ไปครับผม ไปครับกินครับเบี้ย ไปกินเบี้ย ไปครับตอนนี้ ดันขึ้นไปกับข้างบน ไปครับ แม่งเอ้ยไอตัวนี้กินก่อน อ่ะกินเข้าไปครับ ต้องกินว่ะ กินครับ ไปครับ ขึ้นไป ลุกเข้าไปครับ กินเบี้ย ดันขึ้นไป ไปครับ ไม่ทันว่ะมาเราไปไม่ทัน ดันขึ้นไปครับ กินครับ ลุกเข้าไปครับ ไปกินเบี้ย ไปครับ ลุกเข้าไป ลุกเข้าไปครับ ไป เฮ้ยแพ้เลยนี่หว่า แพ้เลยนี่หว่าท่านผู้ชม แพ้เลยว่ะ มาอีกรอบอีกรอบ 1,900ไปเบี้ยริม เบี้ยริมครับ เบี้ยครับ เบี้ยครับ ขึ้นไปครับ ขึ้นไปครับ มาขึ้นไป เบี้ยขึ้นไป ดันขึ้นไปเลยปิดไปเลย ดันขึ้นไปครับ โคนไปเว้ยไปเม็ดไป เม็ดไปครับ กินไปเลยดีไหม กินไปเลยแล้วกันกินฝั่งนี้ ดันกันไปครับ มาไป ไปครับโคน กระเถิบนิดหน่อย กระเถิบนิดนึง ไปครับจ่อไว้ กิน ทำอะไรหรือ กินครับ ม้าโดดครับผม เดี๋ยวเอาเรือออกลำหนึ่งดีกว่า ไปครับจ่อไว้ นะต่อไว้ก็หนึ่งลำ กิน ต่อไปเลยดีไหมต่อไปเลยก็ได้ต่อไปเลยก็ได้ไหม ไปครับม้าไปเรามีม้าสองตัว กำไรกว่าเห็น ไปครับ เฮ้ยเอาเม็ดแยงว่ะ เดี๋ยวค่อยแยงครับผม ถอยก่อน กินดีครับ ไปครับผม กล้าลงมาประเพย ไปม้วนโคนหน่อยดีกว่า ไปครับ ไปครับ โดดลุกหนึ่งทีท่านผู้ชม ไปครับมาสำรอง ไปลุกอีกหนึ่งทีแล้วกัน กินเบียร์ละ ลุกครับ กินลูกเข้าไป เราหนีได้เว้ย ไป ไงยอมแพ้เลย มารอบไหม